มาดูกันนะครับ เทนเนอร์น้อยปีก90 เซนนะครับ แบตผมใช้แค่ก้อนเล็กนะครับ 450 มิลลิแอม speed ตัวเล็กนะครับ speed ตัวจิ๋ว มอเตอร์เป็น 2204 นะครับ 1,000 ตัวนี้จะเป็น 1,500 kV นะครับ มันมีครบเซต 1,400 kV ก็ใส่ได้นะครับ หาซื้อตาม Lazada ได้ ตัวลำเป็น2 channel นะครับ ก็การ control ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ใช้หลักการเดิมนะครับใช้หลักการ ประหยัดเทอร์โบลดน้ำหนักตอนที่ใส่ speed ใหญ่ 3 ขีดนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ชั่งนะครับ แต่น่าจะเบาขึ้น ไปครับ เดี๋ยวเราไปประกอบแล้วลอง test บินนิ่มๆยามเย็นนะครับบรรยากาศยามเย็น <coughs> ตัวนี้ชุดล้อเลี้ยวผมจะ ไม่ได้ทำล้อเลี้ยวนะครับ เพื่อลดน้ำหนักในการบิน โอ้โห ลองสับสวิตช์ตั้ง2 step ไว้ครับ ผมตั้ง step เลี้ยวช้ากับตั้ง step เลี้ยวไว แต่ผมรู้สึกว่าจะตั้งแรงเกิน อันนี้คันเร่งอยู่ที่ 20% ครับเนี่ย ลำมันเบาดีครับลำมันเบาก็ ไม่ค่อยเสียอาการ แต่ตกพังยากนะไอ้พวกลำเบาๆเนี่ย บินนิ่มๆดีกว่าครับ เราลองมาบินนิ่มๆอันนี้โค้งขวา นี่ก็จะเป็นการบินนิ่มๆครับ นี่คันเร่งอยู่ที่ 20% โอ้โห ถ้าบินได้อย่างนี้ ยาวเลยนะครับเนี่ย แบตอะ คันเร่ง 20% เองอะ ไม่ได้ดามปีกนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะลองบินในรัศมีของลานปูน เราจะมาลองบินในรัศมีของลานปูนนะครับ คือไม่ให้ออกในนอกลานปูน อันนี้ยังไม่ออกรัศมีลานปูนนะครับ คิดว่าเป็นโรงยิมไปเลยครับเนี่ย บินในโรงยิมได้เลย อันนี้สับช้า สับช้าก็อาการเครื่องบินก็จะเนียนกว่าเดิม คือจะไม่วอบแบบ บางทีการตั้งรีโมทสำคัญนะครับ การตั้งรีโมทนะครับ ถ้าเราไปตั้ง rate ไวเกินบางทีเครื่องบินจะงอกแงกงอกแงก จะไม่นิ่ง ดับเครื่องครับ บินยันมืดเลยครับถ้าอย่างเงี้ย นะครับ นี่คันเร่งก็ยัง 20% อยู่นะครับเนี่ย ก็คือเราก็มี เสียง สวดมนต์เข้านะครับ ก็ได้ฟังธรรมไปอีกด้วยนะครับ ในการบินเครื่องบิน นะครับเนี่ยบินเป็นวงกลม ก็คือบินในโรงยิมได้เลยนะครับเนี่ย ยิ่งเบาพื้นที่ปีกยิ่งกว้างเครื่องบินยิ่งไม่ต้องใช้คันเร่งมากแล้วก็การเกาะอากาศอะไรมันก็จะมาตามนะครับ ผมถึงทำฟิวเจอร์บอร์ดเป็นลำใหญ่ๆครับเพราะฟิวเจอร์บอร์ดมันมีน้ำหนักมากถ้าเราไปทำลำเล็กฟิวเจอร์บอร์ดจะเล่นยากนะครับ คลิปเมตรปีกเมตร20ก็ที่ผมทำก็บินดีมากเลยครับ อันนี้บินไป4 นาทีเองนะครับแบตน่าจะเหลือเยอะอยู่ครับยังไม่เหี่ยวเลย450 มิลลิแอมนะครับแบต เป็นชุดประหยัดนะครับ เนี่ยบินยามเย็นชิวๆ ตัวนี้ก็เหมาะกับการฝึกบินนะครับแต่ มีข้อเสียตรงที่ถ้า ลมแรงๆ ก็จะ สู้ลมไม่ค่อยไหวนะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆที่เริ่มเล่นใหม่อ่ะ จะคุมอาการมันไม่ค่อยอยู่ แต่ก็ไม่ใช่แต่ตัวเล็กครับตัวใหญ่บางทีแรงเกินๆก็เอาไม่อยู่เหมือนกันต้องฝึกบินต้องเน้นให้ไม่มีลมอะครับ เนี่ยสังเกตบินแบบนี้จะไม่หลงครับบินวนข้างเดียวเงี้ย เวลานั้นก็กว้างไปวนข้างเดียวถ้าเกิดเราไปเลี้ยวไปเลี้ยวมาจะพาเราหลงครับ นี่ครับ Trainer ตัวนี้ชิลมากเลยนะครับ นี่5 นาทีผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้มีแสงแดดหรือวิวดีๆ เดี๋ยวผมมารีวิว บินกันอีกนะครับบรรยากาศยามเย็น ลงไม่ได้ซะแล้วครับ ลงไม่ได้ซะแล้ว เดี๋ยวไปตั้งลำยาวๆหน่อยครับ เบาเครื่อง อุ้ยไม่ผ่านไม่ผ่านอุ้ย พอเร่งเร็วก็เร็วเหมือนกันนะครับนี่ลองดูดิ ไม่ลงครับ เครื่องบินจะไม่ลง ลงไม่ได้เลยครับ เดี๋ยว หาจังหวะลงนะครับน่าจะต้องใช้คันเร่งลงนะครับ นี่ใช้คันเร่งมาลงนี่มีคันเร่งอยู่ แล้วค่อยๆหย่อน ค่อยๆหย่อนค่อยๆหย่อน โอ้โห เกือบจะลงไม่ได้ครับโอเคนะครับ เรียบร้อยไม่มีล้อเลี้ยว นี่จะไม่หักง่ายนะครับเพราะว่าใช้ยางรัดนะครับ ใช้ยางรัดครับไม่หักง่ายนะครับ จริงๆแล้วราคาก็ไม่ค่อยจะหนีกับลำใหญ่นะครับแต่เพียงว่าลำใหญ่เราสามารถเอาสเปคชุดไฟใส่ได้หลายรุ่นนะครับคือตัวนี้จริงๆที่เราไม่ค่อยได้ทำออกมาขายเพราะว่าบางทีสเปคชุดไฟเนี่ย เราก็ไปหาแปลงใส่รุ่นอื่นมันก็ไปยากอย่างลำใหญ่เป็นชุดไฟพื้นๆใส่ได้หลายรุ่นอันนี้ก็เป็นลำเล็กๆที่จะใส่ได้หรือ3ดวง 3D ใส่ได้นะครับ นี่ครับใบก็จะไม่ค่อยแตกง่ายครับ ใช้ยางรัด โอเคนะครับฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ